เคยคิดไหมครับว่าภาษีที่เราจ่ายทุกๆปีสามารถลดได้มากกว่าที่คุณคิดนะครับ ถ้าคุณอยากจ่ายภาษีน้อยลงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่คือโอกาสสำคัญที่คุณต้องรู้ครับ Thai ESGX คือกองทุนที่เขาให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีที่คุ้มค่าที่สุดในปีนี้ โดยเขาจะมี สอง วงเงินลดหย่อนหลักให้เรานะครับ วงเงินแรกสำหรับเงินลงทุนใหม่ที่บุคคลธรรมดาลงทุนในกองทุนไทย อี เอส จี เอ็กซ์ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เท่านั้นจะสามารถลดหย่อนได้ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้พึงประเมินสูงสุด สามแสน บาทนะครับ ส่วนวงเงินที่สองจะเป็นวงเงินสำหรับคนที่เคยถือครอง LTF เดิม และต้องการใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีต่อ โดยต้องสับเปลี่ยนหน่วยลงทุน LTF ทั้งหมดนะครับ จากทุกกองทุนและทุกบลจ.มาเป็นไทย อี เอส จี เอ็กซ์ เพื่อรับสิทธิ์ลดหย่อนภาษีสูงสุด ห้าแสน บาท ทยอยลดหย่อนได้ ห้า ปีนะครับ โดยในปีแรกก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ลดหย่อนได้สูงสุด สามแสน บาท และในปีที่ สองถึงห้า ก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จนถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ลดหย่อนได้อีกปีละ ห้าหมื่น บาท แต่ถ้าคุณต้องการรักษาสิทธิ์ลดหย่อนนี้ คุณต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขนะครับ ก็คือคุณต้องลงทุนหรือว่าสับเปลี่ยนกองทุนในช่วงเวลาที่เขากำหนด สอง เดือนนี้เท่านั้นครับ ก็คือพฤษภาคมจนถึงมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็ต้องถือครองไทย อี เอส จี เอ็กซ์ อย่างน้อย ห้า ปี นับจากวันชนวันนะครับ นับจากวันที่ลงทุนหรือว่าสับเปลี่ยนกองทุน ถ้าขายก่อนครบกำหนด นอกจากต้องเสียภาษีที่เคยได้รับแล้ว อาจจะมีเบี้ยปรับตามกฎหมายด้วยนะครับ โอกาสทองแบบนี้มีแค่ปีเดียวคุณจะคว้าไว้ หรือว่าปล่อยให้สิทธิ์นี้เสียไปฟรีๆครับ